โซเชียลแตกหลังสาวคนดังโผล่กลางไอจีไฮโซมายด์หลังแจ้งสถานะเจ ถือเป็นกระแสดราม่าไม่หยุดสำหรับกระแสข่าวลือเตียงหักรักร้าวของคู่สามีภรรยาชื่อดังเจเจตรินและปิ่น เก็จมณีเหตุชาวเน็ตโยงสายข่าวลือซุบซิบดารายุค เก้าสิบ เซ็นใบหย่ากันแล้วแถมฝ่ายชายเปิดตัวแฟนใหม่อีกด้วยล่าสุดไฮโซสาวนามสกุลดังมายด์แพรวปรียาชุมสายณอยุธยาซึ่งเป็นคนที่โดนโยงข่าวนี้เพราะมีคนขุดภาพและคลิปที่ไปเล่นเซิร์ฟโดยมีเจเจตรินมาเป็นโค้ชได้ออกมาชี้แจงระบุว่าเห็นคนตีความกันไปต่างๆนานาตอนแรกไม่คิดว่าจะต้องออกมาชี้แจงอะไรเพราะกลัวคนจะคิดว่ามาเอากระแสมายระวังมากๆแต่เหมือนใน ติ๊กต็อก ทั้งโพสทั้งคอมเมนต์จะไปกันใหญ่มากกว่าเดิมเลยคิดว่าควรชี้แจงในส่วนของตัวเองว่ามายมีสามีมีลูกที่น่ารักมากๆรู้จักกับพี่เจไม่ได้เป็นอะไรนอกจากพี่ชายที่น่ารักคนหนึ่งค่ะปลอก่อนแชร์ข่าวอะไรที่ผิดๆอยากให้ทุกคนนึกถึงความรู้สึกของครอบครัวและลูกๆของมายค่ะเพราะมายรักเขาที่สุดค่ะโดยในคลิปดังกล่าวของไฮโซมายได้ลงข้อความด้วยว่าเข้าใจผิดไปกันใหญ่หวังว่าไม่คาใจกันแล้วนะคะทุกคนล่าสุดใต้โพสต์ดังกล่าวดาราสาวเบนซ์ปุณยาพรโผล่มาคอมเมนต์อีโมจิรูปหัวใจให้กำลังใจไฮโซสาว